ยายสวยนี่สิมาวัดซุมื้อซุมื้อ
ขอลาไปตั้งแต่กายใจละไหลห่วงพาธรรม
ยายสวย คือหัวก็มา ได้หยังมาแหน่มื้อนี้
นี่
ได้หยังมาแหน่
เขาก็เป็นอย่างไรปิ้งกินได้ลูก
ข้าวเหนียวปลา ปลาแห้ง
จ้า
เอาหูมานำบ่หู
เอามาจะว่าบ่ได้เขาอัน ให้ไอ้จ้าเฮ็ดให้บ่ดัง
บ่มีถ่านบ่
บ่ได้ทานใส่ไฟสาดเอาสาดเอา
โอ้โอ้ ได้ยินอยู่บ่
จ้า
ได้ยินอยู่
บัด ไอ้จ้าเราเฮ็ดแล้วหันดังมื้อวานก็ดังดีๆมาวัดก็ดังมื้อเช้า
อืม
บ่ได้ไปหาเพิ่น <laughs> เลยบ่ได้ปลุกเพิ่น
เอาไปใส่บาตรบัดนี้ ยายสวยนี่สิมาวัดซุมื้อซุมื้อนะ ได้ยินเสียงกลองเสียงระฆังแล้ว
ได้ใส่มาอยู่ตะกี้ได้ใส่ชานบัดนี้ได้ใส่ไฟ
สิมาฮอดนั่นล่ะ
นี่ ชาเตา
บ่คนแรกก็คนที่สองแต่มื้อนี้ อันนั้น
กับเพิ่นเมียนี่เพิ่นลุกจังสิได้ไปหาเพิ่น
โอ้เพิ่นเมี้ยนหูเนาะ เมี้ยนหูก็เลย
เอาจังเต้มา
มื้อนี้มาคนที่สามมื้อนี้ <laughs> ปกติมาคนแรกคนที่สอง
เนี่ย
นี่ เนี่ยมาฮอดแล้วเพิ่นก็สิ ขึ้นมาเทิงศาลามากราบพระ อันนี้เป็นหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญนะ
ไปฉีดยาเจาะเลือดดิ
มากราบหลวงปู่บุญแล้วก็
โถแขนก็กลับขึ้นนี่แล้ว
สิได้ไปใส่บาตร อ้าวไปใส่บาตรบัดนี้ นี่ อันนี้ก็สิมีอันน้ำใบกรวด มีดอกไม้ น้ำนี่ก็เอามาใส่บาตรพร้อม เอามาใส่กา
เมาไปเลยตา
<laughs>
มีอะไรอ่ะ หืม นั่น
อันนี้ก็สิให้แม่พิษเพิ่นเอาไปทางพู้น
ลูกยาลูกยา
<laughs>
บ่ได้แค่มาของข้อกันเนี่ยหนาว
หนาวอยู่บ่ ฮะ <laughs> อืม อันนี้ขันหมากเบงไว้ใส่เข้าผ้าพระพุทธนะครับ อันนี้เป็นผ้าพระพุทธ
โอ้ยให้ยืนท่านเถอะเด้อ
ก็ใส่ผ้าพระพุทธก่อน บัดนี้จึงใส่บาตรพระสงฆ์ นี่ แล้วก็ใส่น้ำ นี่ก็เฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำบ่ขาดนะครับ ทุกมื้อ ทุกมื้อ
ก็เจ้าก็เอาไว้จังซั่นล่ะ นี่เด้อไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวตัวตัว เอาว่าเราก็บ่เอาเมียสลารถก็เลย
เอาใส่
<laughs>
บ่เห็นซอง ซองเด้อ เออ
เสร็จแล้ว
โอ๊ย ปวดขาอีกเลย
<laughs> ปวดขาอีกแล้ว
ปวดขาเจ้าเจ้าขึ้นใช่เอว
ฝากไว้ถ้า
ย่างมาเองบ่มื้อนี้
ฝากไว้ถ้าไม่สายเด้อ
บ่ได้นั่งรถมาบ่มื้อนี้ <laughs>
ไม่ใช่ สาใส่ซ่องสิเขาใส่ตู้เลย
อือฮึ
เอาใส่ตู้รถแล้ว
อืม อันนี้ยายสวยกับยายสา อืม
มายามใดก็ใส่แตะตู้
เหลือยายสายบ่ทันมา
บ่ใส่ซองเป็นดอก
นี่เรียบร้อย <laughs> เสร็จเรียบร้อย นี่ก็ท่ารับพร ตื่นแต่ตีใด
จังว่าบ่ได้ไปหาหน้าตา
<laughs> ตื่นตีใด
เลยบ่ดัง
บ่ได้ยิน
นายตามันไปเฮ็ดจังไดรู้แล้วมันจังดัง มันว่ามีไงบ่เปิดบ่เปิดลมพะนะ เปิดจังไดล่ะว่าซั่นดอก มันเฮ็ดแล้วแล้วมันก็เอาใส่หูมันว่าดังอยู่เดะล่ะแม่ใหญ่พะนะ แน่จั่งซี้แล้วยายเฮ็ดแล้วมันก็ก็บ่ดังแหม
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
บ่บ่ดัง
บ่ได้ยินแล้ว
เฮ็ดแต่ว่าอั่นมื้อวานมื้อเช้าวานเพิ่นได้ยินเพิ่นนั่นให้พรอยู่
<laughs> ตื่นแต่จักโมง บ่ได้ยินแล้ว ต้องปรับเสียงใหม่
ว่าเพิ่น
ตื่นดึกบ่
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวมี
ตื่นเด้อ ตื่นเด้อครับไหน
อันนี้ยายสายมาแล้ว
กินข้าวมี เปิดออก
อันนี้ อันนี้ยายสาย ยายสวย
เจ้าบ่เปิดลมพะ
จ้า
แล้วก็ยายสา
นะ
ฟังเพิ่นเว้าแน่พุ่นอ่ะ
บ่ได้ยิน
เออ
ตอนแรกได้ยินอยู่
เฮ็ดแล้วลูก
ได้ยินไปบัดนี้
เฮ็ดแล้วเพิ่นก็
หัวซ่าซั่นเดียว
ใส่หูเพิ่นดังเจ้าล่ะแม่ใหญ่พะนะ เพิ่นดังแล้วเอามาใส่หูให้แม่ใหญ่เอาดังว่าคันเป็นแม่ใหญ่ดังอยู่ได้ยินเสียงนกฮ้องอยู่
ปรับไปปรับมาเลยบ่ได้ยิน ตื่นจักโมง
อันนี้บ่ดังแล้วนี่
โอ้ได้ยินแล้ว ดับแล้วหูดับแล้ว <laughs>
มื้อใดนั่น
เออลองปรับเบิ่งปรับจั่งใด
จังว่ามื้อเช้าบ่ได้เข้าไปหามันจะไปเอาดอกไม้ซะแล้วก็ แต่ว่ามันเปิดแบบใด
เปิดบ่เป็นดอก ธรรมดาก็ดังอีอีดอกล่ะ
มันบ่ดังเลย
อีกีรี
เออเสียง
บายเบิ่ง
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นแหล้ว
เฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดจั่งใด
ดู
ใส่ปุ่มเปิดอยู่ไส
อันใช้ทานเพิ่นน่ะน้อยกว่านี้
อืม
เพิ่น
มันมีซาดเอา
นี่บ่
นี่เพิ่นซาดใช้อันนั้นแล้วซาดไฟใส่ทางดากมัน ใส่สอดเช้าซาด
หาลองใส่เบิ่ง
จ้ะ
เอาใจแล้วมึงสิดัง
เอาลองเบิ่งดังบ่
จังหวัดทั้ง หูก็บ่ได้ยินก็อยากมานำเพิ่นว่าซั่นดอก
<laughs>
บ่อยากนั่น
ได้ยินไป ได้ยินบ่
ได้ยินบ่แม่ใหญ่
จ้ะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินบ่ชัดได้ยินอยู่หั่นบ่ชัด
โอ้
นี่ก็จะจังสิแม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
ว่าจั่งใด
ขอลาไปตั้งแต่กายใจห่วงพระธรรมพระสงฆ์ เพิ่นเขียนไว้ อันในเปรียบ ขอลาไปตั้งแต่กายใจละไหล ห่วงพระธรรม แม่นเด้ยายวางซั่นจับจับกบพู้นแหล้ว
เอาแม่ใหญ่ตาที่สามไว้ตาเจ้า
เขียนอ้าย บุญกุ้มเขาก็บ่ได้ถือบ่ได้คารำบุญเขากลับกับพระสงฆ์นำ ได้เบิดแล้วนะมื้อนี้
ยังบ่ได้ว่าดูเนาะ
เขียนหกกับบุญบั้งไฟอยู่จะไล่บั้งไฟหมื่น
เสียงอันสั้นพวกเสียง
ก็ว่าให้ทุ่งที่ละบอกไม่ไล่ว่าก็บ่ว่า
อืมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันพระโยมก็เริ่มทยอยมาแล้ว
ขาบ่ได้ใส่ซองดอกเอาใส่ตู้กันแล้วแล้วเนาะ